ค่ะสำหรับข่าวนี้เรามาชมภาพของแพนเค้กเขมนิจนะคะ ปฏิบัติหน้าที่สอนบุคลิกภาพให้กับสมาคมแม่บ้านทหารอากาศนะคะ สวยสง่างามแพนเค้กปฏิบัติหน้าที่สอนบุคลิกภาพให้กับสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ เป็นนางเอกที่มีบุคลิกภาพที่ดีสุดๆสำหรับแพนเค้กเขมนิจนะคะ ล่าสุดเธอนั้นได้มีโอกาสไปแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของบุคลิกภาพให้กับแม่บ้านเหล่าทหารอากาศโดยแพนเค้กได้เผยว่า How to be the most beautiful woman in the room เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมาร่วมแชร์ประสบการณ์เรื่องบุคลิกภาพ และการสมาคมที่สมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่ะโดยงานนี้ก็ไม่เสียชื่อของนางแบบรางวัลระดับโลกจริงๆเลยค่ะ แม้งานนี้เรียกว่าได้ครูสอนเป็นนางแบบระดับประเทศเลยค่ะ ได้ยินแบบนี้แล้วคงอยากจะเห็นภาพเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมภาพของเธอกันเลยนะคะ